ถ้าคุณกำลังตามหาป่าที่เลือดเยอะ ดาเมจจัดจ้าน ผมแนะนำให้คุณรู้จักกับ Dextra ขวานซิ่ง คลิปนี้ตามจาก stream นะครับ ใครสนใจติดตาม stream ผมได้ที่ช่องนี้เลยครับ
โดนเอาเลื่อยขูดหลังตาย
กว่าจะมันจะกินมาก
อยากสู้กับกูก็ย่อมได้อยู่นะ
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
อยากสู้กับกูก็ย่อมได้อยู่นะตัวกูอะตีหน่อย โอ้โหฟาดไม่ลง เอ้ยมันกลับบ้านเว้ยเอ้ยมันกลับมาใหม่เว้ย สวยอัน สวย แต่แครี่ไม่มา เล่น สวย หนีกูไม่พ้นหรอกกูวิ่งไวกว่ามึงเยอะ
จริงหนูกลัวฟันเลย
มาได้มา สู้หมดอะ
ตายอ่ะพี่ไม่ตายด้วยนะ
<laughs>
พี่มึงกลัวอะไรมึงก็เข้าสิ
อีกัวน่าสายลับหมึกสายลับ นกอินทรีหัวขาวสายลับหูสายลับกล้องหิน
มาแล้วไม่เห็นหลายวันเลย
สายลับบ้านหลังครอบสายลับกับโลมาสายลับ
พี่ไม่ต้องกอ
มาสิ ขวานซิ่งรู้จักป่ะ
สี่ตัวรอมันนะมึง
เด็กต้าขวานซิ่งอ่ะ ทำไมมึงมันทำอะไรมึงเมื่อกี้
กูเนี่ยอยู่ตรงพุ่มเนี้ยเนี่ยมึงเห็นตรงกูอยู่ไหม
เออ
เป็นสี่ตัว
อ๋อ
รถพุ่งมาเลยกูกระโดดใส่ปั๊บตาย
Why are you running?
เอ้ยมันขี่หนีกูเลย อ่ะ
Why are you running?
ไม่ไหวกูหรอก แป๊บนึงนะมึงอย่าเพิ่งกดนะ โอ้โหตายอยู่ดีเฮ้ยกูอยู่ในป้อมนานเกินขนาดมีอันตีช่วยเนี่ย
ขนาดกูรู้สึกเรื่อง
อะไรจะมาสู้เลยกู
ทำไมเวลาใช้โอ้ยเหี้ยตายเลย
โอ้โหเฮียติดสตันพอดีกูมาแล้ว มาเลยอยู่ไหน มึงจะมาสู้อะไรกู มากูมีก่อเกิดแล้วของกูเต็มแล้วมา14 นาทีของกูตันอ่ะคิดดูนะตังกู12,000อ่ะ โคตรจะรวย พลังแห่งตีมี่เฮียมีตีมี่แล้วรวยไวชีพหาย เฮ้ยอะไรอะไร ไปไหน มาเลยมาเลยไปไหนไปไหน ไปไหนครับน้องไปไหนครับน้อง เอาน้องน้องมั่วหรือเปล่า อะไรเจ้ากูจริงเหรอ
พอ stream แล้วมันรู้สึกแบบนั้นยังไง
มาเลยกูพร้อมบวกทุกตัวมาเลยค่ะ กูไปแล้วยังไม่มีอันติ มานี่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  ขวานซิ่งรู้จักเปล่า มาหนูไปรับ damage ให้ก่อนก็ได้มาเลย เอามั่ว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  โอเคพากลัวตัวใจเย็น เรื่องน้ำให้เรื่องน้ำเป็นของกู ของเราชุบกูชีวิตสองพอไม่ต้องชุบนะเล่นได้ เพื่อนชุบตัวเองเหรอ
เยอะ
ไม่เป็นไรคลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้าบ้านแตกบ้านแตก มาดิครับ
นั่น
มาเซ อะไร มึงสู้กูไม่ได้หรอกกูบอกเลยกูเลือกตัวมาแก้มึงโดยเฉพาะไอ้เหี้ย กูจะตายกูจะตาย เดินไปเหยียบ skill วลิตเหี้ยเต็มพื้นหมดเลย ลองไปดูวะ จบบ้านนะ
เออ ไม่ทันหรอกเยี่ยมดูมันม่วงยักษ์เรายังอยู่
<laughs>